ขลุบเมตร 80ครับผม เมื่อวานลงคลิปไปนะครับ ลูกค้าทางมหาสารคามก็มารับเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 นะครับ 13,000 ก็ให้ช่างมาประกอบให้เลยนะครับ ประกอบไม่ยากนะครับ ใส่บูทแล้วก็ล็อกน็อตสองฝั่งนะครับ นี่ครับ ยิงน็อตเข้านะครับ ลุมเลยนะครับผม จะได้เสร็จเร็วๆนะฮะ ลูกค้าจะได้รอไม่นาน แบบใหม่ก็ตัวปรับถาดจะอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเบาะเก้าอี้นะครับ เบาครับ เคลื่อนย้ายสะดวกครับผม ท่านใดสนใจมาดูได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้ากาฬสินธุ์ครับผม นี่ครับ เบอร์โทร 098-105-3971 หรืออีกเบอร์ครับ 097-971-2677 ครับ สนใจมาดูได้เลยนะครับ ตัวปรับถาดแบบใหม่นะครับ จะอยู่ด้านนอกเบาะนั่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ